ฮอร์โมนเราควรพ่นบ่อยแค่ไหนถึงจะดี ไม่พ่นไม่ใช้อ่ะดีที่สุด มันอาจจะเป็นคำตอบเหมือนกำปั้นทุบดินนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้า เพื่อนๆเข้าใจถึงสรีระของพืชแล้วก็วัชพืช กับธรรมชาตินะเพื่อนๆจะรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ถูกสังคมสอนให้เราเข้าใจและเชื่อว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันถูกต้องอ่ะ แท้จริงแล้วมันไม่เป็นแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆมันเป็นแค่สิ่งที่เรามโนมันขึ้นมาเองเท่านั้นเองครับ แล้วมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่เราฝืนความเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่ร่วมกับเรา และเราก็อาศัยอยู่ร่วมกับเขามันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพื่อนๆบางครั้งความเข้าใจเรื่องพื้นฐานเนี่ย ถ้ามันมีความคลาดเคลื่อน มันก็จะทำให้เราอะสับสนแล้วก็ หมดเงินไปกับค่าการจัดการที่ไม่เป็นเรื่องอะ เยอะนะครับเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆ เหมือนกับเรื่องที่เพื่อนๆถามผมมานี่แหละครับว่าการพ่นฮอร์โมนควรพ่นถี่แค่ไหนถึงจะดี เอาเป็นปกตินะเพื่อนๆนะถ้ามันสมบูรณ์อยู่แล้วคุณควรพ่นไหมครับ แล้วอาการที่จะบอกว่ามันสมบูรณ์แล้วดูยังไงว่ามันสมบูรณ์เนี่ย ผมคงไม่ต้องบอกหรอกเพื่อนๆไอ้เรื่องเขียวเรื่องสมบูรณ์ของเพื่อนๆน่ะ น่าจะคล่องอยู่ เนาะ ต้องรู้จักคำว่าพอบ้างนะเพื่อนๆนะ เพราะถ้าคุณไม่รู้จักคำว่าพอคุณก็จะเหมือนอย่าง เพื่อนๆบางท่านที่ผมได้เทรนได้สอนกับมือครับว่า ในเมื่อคุณไม่รู้จักคำว่าพอเราก็ต้องสอนให้คุณรู้จักคำว่าเจ็บบ้าง ครับมันก็จะเป็นอารมณ์นั้นเลยนะเพื่อนๆนะ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า อะไรก็ตามแต่ครับที่ไม่ใช่เรื่องปกติของเขาที่เขาควรเจอควรสัมผัสอยู่นะเพื่อนๆ เมื่อเราใส่เมื่อเราพ่นให้เขาเนี่ย นั่นถือว่าอันตรายหมดนะครับเพื่อนๆถือว่าไม่ใช่เรื่องปกติที่พืชควรจะได้รับ นะครับเพราะนั้น ไอ้ตรงนี้แหละเพื่อนๆทำความเข้าใจกับมันให้ดีๆนะครับไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะสับสนนะ แล้วคุณก็จะเข้าใจแล้วคุณจะเอาองค์ความรู้ผิดๆแบบนี้ไปสอนลูกสอนหลานคุณว่าทำไมไม่พ่นฮอร์โมนทำไมไม่พ่นนู่นพ่นนี้พ่นนั่น มันก็จะผิดต่อๆกันไปใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆแล้วผมจะบอกให้นะเพื่อนๆนะ มันอยู่ในจุดที่อิ่มตัวตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆ คำว่าฮอร์โมนคำว่าสารเสริมเนี่ย ไม่มีแล้วครับเพื่อนๆมันตายมันหายไปจากสมองหมดแล้วครับ ทำไมมันเป็นงั้นเลยครับ ก็เมื่อก่อนเราไม่ได้สอนให้คุณรู้จักการฟื้นฟูดินถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนั้นเราจึงทำให้คุณต้องเข้าใจว่ามันต้องเสริมอะไรในสภาวะที่ดินมันไม่มีให้กับพืช ถูกไหมครับแต่วันนี้ เราข้ามจุดนั้นมาถึงอยู่ในจุดที่เราพ้นทุกๆวิกฤตแล้วไงครับเพื่อนๆเรา อนุมานว่าเราฟื้นฟูดินมาได้ระดับหนึ่งแล้วดีระดับหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่เวอร์ถูกไหมครับยังไม่เหมือนเมื่อยุคดึกดำบรรพ์ยังไม่เหมือนเมื่อยุคที่ยังไม่สู่ยุคเกษตรพาณิชย์จริงๆถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ พืชมันเริ่มสมบูรณ์จาก องค์ประกอบที่มันครบทั้งดินเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องพ่น นะโอเคเนาะ เข้าใจชัดๆแบบนี้นะครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องใส่ไม่ความจำเป็นต้องพ่น ถ้าพืชเรามันอยู่ในสภาพที่ปกติอยู่แล้ว เพราะยิ่งพ่นก็เท่ากับยิ่งเสีย โอเคเนาะเอาละ แน่นอน ไอ้คำตอบนี้มันอาจจะใช้ได้ผลกับคนในกลุ่มที่ฟื้นฟูแต่ไอ้คนในกลุ่มที่ไม่ฟื้นฟูก็จะไม่โอเค เอ้าแล้วฉันล่ะ ฉันขัดต้นทำขัดต้นทำขี้หมูก็ไม่ใส่ขี้ไก่ก็ไม่มีขี้เป็ดขี้วัวขี้ควายก็ไม่รู้จัก แกก็น่าจะบอกฉันสักน้อยเนาะแกก็ใจดำเกิน ทีนี้ถ้าพูดอย่างเงี้ยถ้าจะเอาแบบว่าไม่รักษาน้ำใจกันเกินไปคุณก็แกก็กลับไปดูใน playlist ของการทำนาข้าวไม่เผาฟางฉันพูดไว้ตั้งหลายคลิปว่าการใช้อะมิโนการใช้กลูโคสการใช้ นู่นนี่นั่นลักร้องเสริมที่พ่นทางใบอะไรยังไง มัน ก็โหดไปถูกไหมครับเพื่อนๆก็ ลักๆเลยอ่ะ ลักๆเลยนะเพื่อนๆนะ อย่างช่วงข้าวเล็กเนี่ยมันก็ควรจะกระตุ้นการเจริญเติบโตแล้วไอ้การกระตุ้นการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ควรจะเน้น ตัวไนโตรเจนเป็นหลักเนาะยืนพื้นเหมือนกับผมพูดในคลิปที่เรื่องของการใส่ปุ๋ยทั้งดินนั่นแหละ นะ คุมที่ตัว N นะครับ แล้วก็เสริมที่ P กับ K ส่วนตัวอื่นน่ะ มันก็ควรจะมีบ้างอะนะแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้มันเป็นตัวหลัก ตัวละครหลักนะครับอย่างเช่นอะมิโนอย่างเงี้ยอย่างเช่นจุลธาตุอย่างเงี้ย ก็ให้เป็นตัวประกอบ ไปก็ให้มีสัดส่วนตามที่ผมได้พูดในคลิปที่ผ่านๆมาหลายๆคลิปนั่นแหละ นะครับ ก็สำหรับคนที่ ถามคำถามนี้เนาะว่า แล้วมันต้องพ่นยังพ่นถีพ่นไม่ถีมันต้องใช้มันต้องไม่ใช้ไอ้นี่คือเหตุผลที่ผมอยากจะให้ทุกคนแยกคำว่าระหว่างคนที่อยู่ในเกณฑ์หรืออยู่ในข่ายของการที่ควรต้องใช้กับคนที่อยู่ในเกณฑ์หรืออยู่ในข่ายของคนที่ไม่ควรต้องใช้หรือไม่มีความจำเป็น นะครับ ตรงนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ มาดูที่ว่าแล้วความถี่มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วต้องพ่นอย่างไรความถี่เนี่ย ให้พิจารณาตามสภาพพืช อย่าพิจารณาตามวันเดือนปี โอเคปะ หมายความอะไร ไม่ได้หมายความว่า7ถึง10 วันเราต้องพ่น7ถึง10 วันเราต้องพ่นอย่างนี้ผิดครับเพื่อนๆหลักการที่ถูกคือ เราควรพิจารณาว่าสภาพพืชตอนนั้นมีความพร้อมและความต้องการ สิ่งเหล่านี้ที่เราจะพ่นให้เขาเน่ะเพิ่มเติมหรือไม่ เช่นโทรมไหมใบสั้นไหมใบห่อไหมใบหดไหมใบเหลืองไหมต้นแคะไหมต้นแกนไหมถ้ามันอยู่ในข่ายนี้นั่นคือเขาต้องการเพราะเขาขัดทางดินสูง สภาพนี้ จะเป็นกฎเกณฑ์ที่จะบอกคุณว่าควรให้นะครับ เพราะฉะนั้นความถี่เนี่ย มันบอกไม่ได้เป็นตัวเลขว่า7วัน10วัน15วัน20วัน มันพูดอย่างนี้ไม่ถูกครับเพื่อนๆพูดอย่างนี้ไม่ถูก ทุกอย่างมันต้องใช้ตามความจำเป็น ของพืชที่เขาต้องการครับไม่ใช่ ใช้ตามความต้องการของเรานะครับ เนี่ยลักๆเราก็จะพิจารณากันแบบนั้นแหละอ่ะ แน่นอนแหละพอมาถึงขั้นนี้แล้วมันก็อาจจะมีคำถามที่สุดโต่ง ฉีกออกมาอีกว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดกรณีที่พ่นแล้วมันไม่ตอบสนองพ่นแล้วมันไม่มีผลอะไรพ่นมันแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นนั่นก็แสดงว่า ปัญหามันไม่ได้เกิดจากที่มันขัดตรงนั้นไงครับ โอเคปะ หมายความว่าอะไรเหรอหมายความว่า ภาพประจักษ์ที่คุณเห็นแล้วคุณเข้าใจว่ามันขาดสารอาหารแล้วคุณไปเติมแล้วมันไม่มีปฏิกิริยาในการตอบรับกับความต้องการ กับพืชเลยอ่ะมันไม่มีปฏิกิริยาในการตอบรับกับพืชเลยมันไม่ส่งสัญญาณว่ามันจะกระเตื้องเลยมันจะเขียวเลยมันจะดีเลยเนี่ย มันก็อนุมานและสรุปได้ว่า ข้อบ่งชี้ของปัญหาไม่ได้เกิดจากพืชต้องการสิ่งที่คุณพ่นเองครับ โอเคปะ แต่มันอาจจะเกิดจากปัญหาอื่นเช่นอะไรบ้างครับเช่น เพลี้ยเป็นไปได้ไหมครับแมลงเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ ถูกสารเคมีเป็นไปได้ไหมครับ toxic จากสารเคมีเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ toxic จากน้ำเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ toxic จากปุ๋ยสูงเกินเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้เห็นปะ มันก็มี detail ยิบย่อยฉีกออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้น ไอการที่เราเอาไปพ่นอ่ะมันจึงไม่สามารถที่จะไปบอกได้บอกให้คุณทราบได้ณขณะนั้นเลยว่า7 วันครั้งก็ได้นะ10 วันครั้งก็ได้นะ15 วันครั้งก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพ่นไปแล้ว1ครั้งแล้วหลังจากพ่นไปประมาณสัก 4-5 วันแล้วถ้ามันไม่มีผลประจักษ์หรือว่าไม่มีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นกับต้นข้าวของคุณนั่นแสดงว่า ข้อวินิจฉัยของคุณไม่ถูกต้องแล้ว คุณอาจจะวิเคราะห์ว่ามันขาดสาร แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ขาดสาร เข้าใจปะ มันอาจจะเกิดจากปัญหาอื่น คุณก็ต้องไปหาสาเหตุนะครับ ไม่ใช่ว่าพอเราเห็นว่าครั้งหนึ่งเราพ่นแล้วมันไม่ตอบรับ เสร็จแล้วเราก็ไปซ้ำอีก ซ้ำอีก ซ้ำอีก หนักกว่าเดิมอีก จากที่มันไม่ใช่ปัญหานั้น มันก็จะกลายเป็นปัญหานั้นเลยนะเพื่อนๆนะ เขาเรียกว่าอาการ toxic จากสาร คือพืชมันรับจนมันเกิน limit ของมันที่จะรับได้ มันก็จะส่งสัญญาณบอกเราว่า กูไม่ไหวแล้วครับ มันก็จะค่อยๆเหลือง ค่อยๆเหลือง ค่อยๆเหลือง แล้วมันจะหยุดโตชั่วขณะเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นปะ แค่ความเข้าใจคลาดเคลื่อนของเราอะ นิดๆหน่อยๆ ที่เรามองว่า โอ้ย อย่ามาพูดมากเลย เรื่องแค่นี้กูรู้ดี กูทำนามาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย คนเก่งอะนักหนุ่มนักหนา ทำนา จริงไหมล่ะ ก็ไม่ใช่เพราะไอ้คนเก่งเลยเนี่ย เป็นหนี้เป็นสินเนี่ย กันทั้งประเทศทั้งแผ่นดินเนี่ย ก็ไม่ใช่เพราะคนเก่งเหรอ พวกแกก็ไม่ต่างกับชาวสวนทุเรียน สวนลำไย สวนลองกอง สวนเงาะ สวนองุ่นหรอก กูคลุกคลีกับสิ่งนั้นนี่มาก กูก็ต้องเก่ง กูก็ต้องชำนาญมาก มึงเป็นใครวะ มึงจะมาสอนกู ใช่ครับ ก็เพราะเหตุผลนี้ไงครับ คุณถึงยังยืนอยู่ในจุดเดิมๆไงครับ ฝากไว้ให้คิด